สวัสดีท่านครับต้อนรับสู่รายการ Sky9TV เด็กครับมาดูเกมนี้กันนะครับเกม สาวๆขับหุ่นยนต์นะ <laughs> เข้าเกมมาก็ มาเลือกกราฟิกก่อนเลยนะครับเอาเป็น Ultra เลยแล้วกันนะครับconfirm ไปเลยนะครับ มาแล้วนะครับกด skip ไปเลยนะครับโอ้ภาพสวยด้วยนะ ชึบเอาละ
今データ山脈を通過。まもなく雲海から離脱。
นะครับ นี่ครับสาวๆนะ
前方空域異常なし。
ขับหุ่นยนต์นะครับ skip ไปก่อน อู้ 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 ยังไงอะ ชึบ
エタリンク起動。強調完了。
เอานะ
まず周辺の敵を無限
นี่โอ้โห
頼む。了解。
ต้องทำไงอ๋อล็อกเป้าแล้วก็ อันนี้ขับอ๋อนี่หลบ นี่หลบครับแล้วก็ยังไง ยิงเหรอนี่ยิงเหรอโอเค ส่วนตัวนี้
ヒット。
คืออะไรวะเมื่อกี้มองไม่ทันเอาล่วงไปแล้ว เอาละโอ้โหภาพสวยจังเลย โอเคครับ เขาให้ทำการ ดูที่ แล้วก็หลบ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 ชิว หลบหน่อยหลบหน่อยฟิวฟิว ฟิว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  ยิง ยิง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  ยิง
狙い定めた。逃がさない。
มั่วใช้ได้เลยฮะ อันนี้อะไรนะ
スタクトルの怒りを鎮める。あなたの破滅のみ。食らいなさい。
<laughs> ยังไงวะงงเลย ไม่เป็นไรนะ ถึงเราเล่นไม่เป็นเราก็ มานำเสนอเกมนะครับผมมารีวิวเกมให้ดูนะครับว่าเกมมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับกราฟิกเป็นยังไงนะครับ gameplay เป็นยังไงประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
装置を作動させなければ。
เอาละยังไงต่อเนาะ ชูกด skip ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเสียเวลานะ เหมือนยานเราจะตกนะเมื่อกี้นะ แล้วเราก็ต้องแบบเอาชีวิตรอดหรือเปล่านะครับ
執行官さん、大丈夫ですか？
สร้างฐานอะไรพวกนี้หรือเปล่า ออกสำรวจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ว่าจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโหลดก่อน เอาละชึบ ยังไงอะปั๊มหัวใจเหรอ
執行官さん、お目覚めですね。
ตื่นไหม
執行官さん、どこも悪くないみたいだわ。本当に良かったね。
โอ้โห แต่ละคน
執行官さん、私たちは今、指揮を必要としています。
เอาละ ฟื้นแล้ว เอาละ ตั้งชื่อเหรอ ตั้งชื่อก็ต้องเป็น นี่แล้วกันนะครับ ง่ายๆ PPN นะ สแกนนิ้วมือ ฟึบ เอาละ เป็นจุดกำเนิดของเรา เอาละกระโดดขึ้นมาบนหุ่นยนต์แล้วออกไปจู่โจมกันเลย ชึบรอโหลดสักครู่นะครับ
前に進まなくてはいけないのです。
ว้าว โอ้ยมีแบบ ปะทะบนภาคพื้นด้วย โอ้ระวังระวังระวังหลบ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 โอ้โห โอ้ เขาให้ดูอะไรวะ เหมือน ขีดของไอ้ นี่พลังชีวิตอะ
加速します。
ตุ้มโอ้ เอาแล้วก็ไม่หลบด้วยนะ โอ้โอ้ ฝันเลยเล่นมั่วไปก่อน นี่นี่นี่ เหาะก่อนเหาะหลบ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  จับเขาให้จับเขาให้แล้วก็
全力攻撃。
ใช้ นี่ไงสูตรนะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
やっと終わりましたね。
โอเค คอมพิวละหนึ่ง มาไปต่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ดู เหมือน เลือด ขีดอะไรสักอย่างนะ
やっと片付きましたね。
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าดูทำไม
輸送機のメンテナンス終了。
<laughs> ผมก็ฟันบัวไปเลย
アイシ君のところは大丈夫ですかね。
ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ
大丈夫よ。
ถือซะว่า
基地からすでに竜光が救助に向かっているわ。
เอาบรรยากาศในเกมมาให้ดูก็แล้วกันนะครับผม
え、竜光？
แหมแต่ภาษานี่เนี่ย
よかったです。執行官さん、今日が初日なんだから必ず無事に送り届けないと。執行官さん、それでは行きましょう。
ตัวละครแต่ละคนนี่ ใช้ได้เลยนะ ค่อยๆวิ่งก็ได้นะครับ เอาละนะ
やっと終わりましたね。
ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ มาเสพความสวยงามของกราฟิก แล้วก็ตัวละครนะครับผม โหลดก่อน ผมคาดว่าน่าจะ เป็นแบบ สร้างฐานด้วยแหละ สร้างฐานแล้วก็ออกสำรวจ คิดว่านะครับ เดี๋ยวขอดูอีกแป๊บนึงว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ โหลดก่อน สักครู่ ตัวละครหลักๆของเราตัวเอกน่าจะเป็นตัวผมขาวหรือเปล่า ที่เราบังคับเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โหลดนานเหมือนกันนะครับ 4 กิกกว่าๆนะ 4 กิกกว่าๆนะครับ มันจะโหลดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้เราเล่นฉากเมื่อกี้แล้วก็มาโหลดต่อตรงนี้นะครับ มาโหลดต่อจนครบ ไม่รู้ว่ามันจะโหลด กี่ครั้งถึงจะครบ ฟูลเกมนะครับ นี่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องโหลดให้ครบ 3.83 จิกนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะ ใครที่มาดูย้อนหลังก็กด คลิกหน้าจอฝั่งขวา 2-3 ทีเลื่อนไปก่อนก็ได้นะครับ ให้มัน ตัดฉากไปนะ รีนะนั่นเองกรอเขาเรียกกอไปข้างหน้า <laughs> สมัยก่อน สมัยวิดีโอนะ วิดีโอที่เป็นตลับนะครับ ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่า <laughs> โอเค ครบแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ โอ้ย ต้องดาวน์โหลดต่ออีกหน่อยนึง โอเค มา น่าจะเข้า โหมดหลักแล้วมั้งนี่ เอ๊ะ ไม่ตกพื้นแฮะ ยาน เหาะบินกลับมาที่ฐานนะครับ โอ้ แล้วภาพ อุ้ย ภาพสวยว่ะ โอ้ ยิ่งกว่าดูการ์ตูนอีกอะ ดูดิ นั่นน่ะ โอ้โห โอ้ และตัวละครแต่ละคน
竜子、アイシクルは間に合ったぞ。
มีปฏิกิริยาต่อแรงโน้มถ่วงทุกคนเลย
怪我したの？防護がしっかりして
<laughs> ตายสิ ขอกดข้ามก็แล้วกันนะครับ ไม่อยากดูนานเท่าไหร่
お帰りなさい、執行官さん。本日のスケジュールはこちらです。
เอาละ อะไรให้ทำอะไรนี่
出発するときはお声掛けください。
กดสิ กดแล้วนี่ กดแล้วนี่ โอเค มันมีอะไรให้เรา แบบ ตาลายมากเลยนะ <laughs> มา supply confirm ไปอีกแล้วเหรอ โอ้ นี่ครับ เลื่อนมาใช่ไหมฟรี ทิ้ง หุ่นยนต์ลงมาหรือเปล่า นี่ ตูม
私はルイズ。
ว้าว
あなたが新しい執行官。
ชึบ
まあどうだっていいわ。
โอเค ไงต่อ confirm กดกลับไปอีก โอ้ เอาจริงๆผมไม่เข้าใจเลยอะ แต่ละเมนูอะมัน เดาไม่ออกเท่าไหร่ <laughs> ภาษาอังกฤษก็แปลไม่ออกนะครับ แล้วก็เดา ตัวเกมไม่ออกว่ะ ผู้ชมน่าจะเก่งกว่าผมอยู่ แต่ว่าผมมานำเสนอ ตัวเกมให้ดูก็แล้วกันนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะ เขาให้ไป battle แล้วนะครับ โอ้ มา ลอง battle ดูนะครับ อันนี้เลือกด่านใช่ไหม โอเค ก็ด่านแรกแหละ เพราะว่าด่านมันยังไม่เปิดนะครับ มันยังล็อกอยู่นะครับ ไปเลย ราชนิกา skip ไปเลย เอามี auto ด้วย เมื่อกี้มี auto ด้วยนะ เมื่อกี้มี auto ด้วยนะเมื่อกี้ โอเค ลุยเหรอ ลุยไหม สตาร์ท ฟึบ นี่มี auto วะ กด auto ไหม อ๋อ auto ในการสนทนาเหรอ คูณ1คูณ2อ๋อ งั้น skip ไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ สร้างทีมเหรอ ไป ทีม3เหรอ ไปดูครับ มาละ
支援は任せて。
โอ้โห
どっかに行けよ。
จริงๆภาพสวยมากเลยอะ เราหลบก่อน เราหลบก่อน บินมา บินมา แล้วก็จู่โจม ตูม อะไรอ่ะ มีอะไรขึ้นมา มีอะไรขึ้นมาวะ กด X ไปก่อน เอามี auto ด้วยนี่ไง กด auto เลย นี่ auto เราลอง auto ไหม โอ้มันยังไม่ให้ auto ว่ะ ต้องด่าน2-1ถึงจะ auto ได้ครับ ฟันก่อนแล้วกัน
あんたら弱すぎ。
โยส skill อะไรก็ โอ้มีอะไรมาสอนเรื่อยเลยวะเนี่ย ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ ผมดูไม่ออกอ่ะ มันงงอ่ะ มันตาลายไปหมดเลย
精密モード起動。
<laughs> ขีปนาวุธเหรอ ยังไง วู้ ไปต่อ นี่ไง จู่โจมตัวใหญ่ก่อนแล้วกันนะ ซับเข้าให้
仲間を傷つけさせません。
ปึ้ง ตี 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 ตีไว้ก่อน
この怒り、
ขีปนาวุธลง
受け取りやがれ。
ปึ้ง นี่ไงแตก โอเค ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง 2-1ยังไม่ได้ นี่ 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 ตีแบบไม่ต้อง
私が出力効率アップ。
มี ตำรา ไม่ต้องมีตำรา
あんたら弱すぎ。
ฟันไปมั่วๆ skill มั่วๆ ไปเลย นี่ไง skill ยังไม่มา อย่าเพิ่งไปกด แตก นี่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เหาะหนีมาก่อน แล้วก็ฟัน skill ลง
仲間を傷つけさせません。
โคมให้อีกทีนึง
精密モード起動。
ปงมาให้ ยังไม่ตาย หนีก่อน ยังไง นี่ไงแตก
やったぜ。あ。
ฮู้ บะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มี auto นะทุกคน เกมนี้มี auto นะครับ แต่ว่าต้องรอให้ถึงด่าน2-1นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ มาเรามาดูอีกนิดนึงก็แล้วกันว่า มันมีอะไรให้เราดูบ้าง นอกจากการ battle แบบนี้แล้วนะครับ level up แล้วนะครับ โอเค ข้ามไปก่อน มาดูที่ตัวละครเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ว่ามันจะมาสามารถอัปเดตอาวุธ ชุดแต่งกาย อะไรได้หรือเปล่านะครับ เกมสมัยใหม่นี้เดาไม่ค่อยออก <laughs> แล้วยิ่งเมนูมันแบบ ดูยากอะ เมนูมันดูยากด้วยฮะ ย้อนกลับไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินประจำวันนะ จะได้ของรางวัลมา ไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้าง <laughs> นี่นะ หน้าเมนูหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี โหมด Challenge โหมด Supply เหรอ Battle เนาะ ไม่รู้ว่าเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ Squad น่าจะได้นะครับ มันมีโหมด มันมีปุ่ม Squad ด้วยนะนี่ไง น่าจะเชิญเพื่อนมาลงตี้ได้นะครับ น่าจะตี้3หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ นี่เดาเอานะครับ เพราะมันมี squad ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ตัวละครของเรา
執行官さんに近づくとき、
ตัวละครของเรานี่มันอัพอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
いつもドキドキしちゃうの。とても奇妙。
な感じがするのですが。
ตัวนี้สิ ฟึบ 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 งงอยู่เหมือนกันนะทุกคน
執行官さんに近づくとき。
เดี๋ยวดูก่อน เราเลเวล2 โปรไฟล์ setting อันนี้ setting นะครับ นี่กราฟิก user ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย อันนี้ล่ะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ผม งง <laughs> ไม่รู้ว่ามันอัปเดต ตัวละครได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็มันเป็นระบบ level up แหละนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เลเวลเราก็จะอัพไปเรื่อยๆ ส่วน หุ่นยนต์ที่เราบังคับ อาจจะต้องรอการปลดล็อกหรือเปล่านะครับ ว่าเรามันจะแต่งแบบ อะไร ชุดแต่งอะไรได้ไหมนะ แล้วก็ตัวละครเราพวกนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เจอเกมใหม่ๆ น่าสนใจก็จะเอามาแนะนำกันแบบนี้เช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มีข้อแนะนำอะไรก็กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม